มาครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตโรงนี้นะครับ 5 ขีด ตอนนี้ก็ออกปีกก็ 80-90% แล้ว วันนี้ก็วันที่ 11 เนาะ มิถุนา เวลาประมาณ 10 โมงครับนี่ ก็ออกปีกกันมาก็ 80-90% แล้วอย่างที่บอกนะครับ ก็ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ถ้าเห็นก็ตัวจริงก็จะตัวใหญ่มากเลย ก็ผมให้อาหาร ไม่ขาดเลยครับ ตลอดเวลา ช่วงเย็นๆก็จะอัดให้เยอะหน่อยครับ เพราะว่าเขาจะกินตลอด เราก็จะอัดให้เขา เยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เพจปลอมก็เขาก็ยังโพสต์เรื่อยๆนะครับ ก็ให้ระวังนะครับ อย่างเพจเราก็เพจ อุไรฟาร์ม ฟาร์มจิ้งหรีดและตั๊กแตนปาทังก้านะครับ ก็บัญชีก็จะมีเป็นนามสกุลอุไรชื่อก็มี3ชื่ออย่างที่บอกนะครับ จะเป็นนามสกุลอุไรเป็นหลักนะครับ ของเราครับ ตอนนี้เราก็ได้แจ้งความไว้แล้วนะครับ เรื่องเพจเองเราก็รายงานไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังก็ไม่ดำเนินการนะครับ รอนะครับ ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ จะได้ลองไข่แล้วน่าจะไม่เกินวันที่18น่าจะได้ลองครับ ก็ได้ส่งจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ20 21ไข่เยอะก็น่าจะหลังวันที่21ขึ้นไปเริ่มเยอะครับรอบแรกก็น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็โรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกโรงครับก็ ตรงนี้2ขีด ตรงบ่อ จิ้งหรีด ตอนนี้ก็ออกปีกแล้วเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ครับกำลังลอกคราบเรื่อยๆครับ อีกไม่กี่วันน่าจะลอกหมดครับ ครับมานี่นะครับ